มาติดตามเรื่องราวของงานวิจัยที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรกันนะคะ โดยบริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากมูลค้างคาวรายใหญ่ของประเทศ และเป็นบริษัทเดียวที่ได้สัมปทานเก็บมูลค้างคาวจากถ้ำค้างคาวเขาหน่อเขาแก้ว ซึ่งเป็นถ้ำค้างคาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความสนใจในการทราบองค์ประกอบเชิงลึกของปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากมูลค้างคาว และการคงสภาพขององค์ประกอบดังกล่าว ภายหลังจากกระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมี และศึกษาประสิทธิภาพของปุ๋ย ในการปลดปล่อยธาตุอาหารให้แก่พืช จึงให้คณะผู้วิจัยจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีดำเนินการวิจัยดังกล่าว พบว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากมูลค้างคาว สูตร 633 และสูตร 834 มีทั้งธาตุอาหารรับรองตรงตามสูตรการขึ้นทะเบียน และมีปริมาณอินทรียวัตถุสูงกว่ามาตรฐาน ซึ่งองค์ประกอบนี้ช่วยเร่งการเจริญของรากพืช เพื่อให้ดูดซึมสารอาหารได้ในปริมาณที่สูงขึ้น และกระตุ้นความต้านทานของโรค งานวิจัยนี้ช่วยให้บริษัททราบถึงประสิทธิภาพของปุ๋ย เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการปรับปรุงคุณภาพปุ๋ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไป และเป็นข้อมูลในการแนะนำให้ลูกค้าของบริษัทได้ใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา